สวัสดีครับ วันนี้อู่สงวนศักดิ์นะครับ รถมาลงใหม่อีกสองคันนะครับ ก็เป็น Hino Mega นะครับ สีขาวทั้งสองคันนะครับ ให้ดูสภาพนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ เดิมเลยสภาพมาจากญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งมาลงที่อู่นะครับ กำลังจะให้ช่างที่อู่ใส่ล้อยางนะครับ นี่นะครับ ดูที่เครื่องยนต์นะครับ สวยนะครับ แห้งสนิทไม่มีเยิ้มเลยนะครับ คัสซีทุกอย่างนะครับ มีช่วงล้อ อันนี้ถ้าลูกค้าถูกใจนะครับ มาสั่งทำเป็นรถหกล้อดำหรือเป็นรถอย่างอื่นนะครับ ก็ว่ากันอีกหน้างานอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่สวยสวยทั้งคู่นะครับ ก็ปกติเอาเข้ามาเราก็เอาเข้ามาคัดมาแต่ละคันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ สภาพนะครับกำลังให้ช่างนะครับเร่งใส่สตาร์ทเครื่องนะครับใส่หม้อแบตอยู่นะครับคันนี้ แล้วก็ยิงใส่ล้อยางนะครับ สตาร์ทเครื่องขับได้เลย อันนี้เป็นหัว คันนี้เป็นหัวไม่มีที่นอนนะครับ ครับสีเดิมก็ถือว่าขัดสีใหม่นะครับ ลูบเก็บอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ได้เลยนะครับ ในสีเดิมก็ยังอยู่ในสภาพที่ที่ดีมากเลยนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ออกแดดนะครับ ก็จะมองเห็นได้ชัดกว่านะครับ นะครับ สตาร์ทเครื่องขับได้เลยนะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับ Hino Mega นะครับนะครับ เดี๋ยวดูที่คันนี้ คันนี้กำลังให้ช่างใส่กระจก บานข้างนะครับ เพราะตอนขนย้ายมาต้องถอดกระจกออกมานะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ แล้วก็มาชมนะครับ อันนี้ก็กำลังเร่งประกอบเป็น Isuzu Robocop นะครับ สีชมพู ชมพูสดใสเลยนะครับ อันนี้เตรียมส่งให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้รับชมกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นของลูกค้าจังหวัดไหนนะครับ แล้วก็สเปครถเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นะครับ นี่อาจจะมืดสักนิดนะครับ เพราะว่าอยู่ในที่ร่มนะครับ อาจจะทึบแสงหน่อยนึง ลูกค้าเลือกสีได้แจ๋วเลยนะครับ พื้นกระบะล่างสีเหลืองเวลายกดำแล้วดูแบบ มันทำให้สีดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับ นะครับ ไฟหลังคานะครับ กระจกนาซา แล้วก็ชื่อป้ายนะครับ ข้างบนหัวเก๋ง เป็นสีชมพูอ่าคล้ายๆสีชมพูมุกม่วงนะครับ จะจะออกอ่ามองได้สอง สองแบบนะครับ สวยแน่นอนนะครับคันนี้ แล้วก็ทรงรถนะครับ เราเสริมแหนบทำช่วงล่างให้ไปถึงลูกค้าก็ใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าออกไปไม่ถูกใจ นะครับ เฟืองท้ายช้าหรือเร็วยังไงก็เอาเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ อู่สงวนศักดิ์เราดูแลให้ตลอดนะครับ อันนี้ก็กำลังเร่งช่วงเอ่อเลื่อนช่วงนะครับ อีซูโรบอคอปอีกหนึ่งคัน นะครับ ช่างกำลัง เจียตัดต่อนะครับ หาระยะล้อนะครับ ก็ตามสเปคนะครับ รถดำดินนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ ใกล้เสร็จขึ้นกระบะอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ชมกันอีกทีนะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ สภาพเดิมสีขาวนะครับ ก็ลูกค้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามนะครับ หรือว่าโทรมาติดต่อทักมาในเพจ Facebook ได้นะครับ ที่อู่สงวนศักดิ์ นี่อันนี้ก็งาน service นะครับ คันนี้นี่อายุ ไม่ต่ำกว่าสิบ สิบห้าปีหรือ สิบเจ็ด ปีนะครับ คันนี้ เอ็กก้า อันนี้ลูกค้าเอาเข้ามาเสริมแหนบใหม่นะครับ แต่ออกไปแหนบชุดแรกปล่อยพร้อมรถนะครับ ล้าแล้วนะครับ แหนบก็ได้อายุการใช้งาน นะครับ งาน service งานซ่อมเราดูแลให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทำขายแล้วก็คือ ลูกค้าออกไปคือจบกันไม่ใช่นะครับ ถ้ามีปัญหาหรือยังไงก็โทรเข้ามานะครับ นี่เราดูแลให้ตลอดนะครับ อันนี้ก็ให้ช่าง นี่ดึงแหนบออกมาหมดเลยนะครับ เสริมใหม่นะครับ กระบะทรงนี้แล้วก็ลวดลายนะครับ ดูรู้เลยครับว่าอายุรุ่นนี้ทำไปนานมากนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ สิบห้า ปี สิบเจ็ด ปี นะครับ สภาพเดิมตั้งแต่ออกไปยังสวยอยู่เลยนะครับ รถยังใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ อันนี้จะให้ชมอยู่ตรงโซนบริเวณแค่กลางอู่ก่อนนะครับ บริเวณที่ทำสีก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ยังยังไม่ได้มาไปเดินถ่ายให้รับชมกัน นี่ช่างอีกส่วนหนึ่งก็เช็ครถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวของทางอู่เราเองนะครับ ซ่อมได้ทุกอย่างนะครับ หรือเช็คระบบนะครับ ก็เตรียมเกี่ยว ออกเกี่ยวข้าวนะครับ ฤดูต่อไปนะครับ ยกออกมาวางที่รอบใหม่นะครับ หรือ โต้หรือปากทำใหม่หมดเลยนะครับ ตามอายุการใช้งาน โอเคครับ เดี๋ยวมียังไงจะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับผม